สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวที่พักนะคะ ที่เรามาพักนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้นะคะที่พักที่เรามาพักนะคะ ชื่อว่าบ้านจันทร์ฉายนะคะ ก็จะมีเบอร์ติดต่ออยู่นะคะ 0898060246 นะคะ เรามาพักกันเมื่อคืนนี้นะคะ แต่พอดีเมื่อคืนเรากลับมาเหนื่อยนะคะ เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้นะคะเป็นป้ายที่อยู่ติดริมถนนนะคะ ซึ่งอยู่ติดกันกับร้านอาหารครัวม่อนไข่เลยนะคะ สังเกตง่ายๆเนี่ยจะมีป้ายอันเนี้ยใหญ่มากนะคะ อยู่บริเวณริมถนน หลังจากนั้นค่ะเราก็ขับรถเข้ามาด้านในเลยนะคะ แล้วก็วิ่งไปตามทางนะคะ พอเข้าไปสักนิดนึงอะค่ะไม่ไกลมาก ก็จะเจอจุดที่เราจะต้องมาติดต่อห้องพักนะคะ เราก็จะไปรับกุญแจนะคะ ที่ด้านบนก่อนแล้วก็ชำระค่าห้องพักตอนที่เราจองเข้ามาลืมบอกนะคะ ว่าเรามีค่ามัดจำนะคะ เราก็โอนเข้ามาที่บัญชีของเจ้าของที่พักนะคะ เราโอนมา 500 บาทค่ะ ห้องพักของเรานะคะนอนได้ 4 คนนะคะ ราคาห้องนะคะ วันธรรมดานะคะ อยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ หรืออาจจะแล้วแต่เดือนนะคะ ก็สามารถโทรมาเช็คราคาห้องพักกันก่อนได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้ค่ะเป็นห้องพักต่างๆนะคะ เราคิดว่าเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นห้องที่เป็น2ห้องนอนนะคะ แล้วก็ของที่เราพักคืออันสีชมพูนะคะ อันนี้นะคะ นี่อากงนั่งอยู่หน้าบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นห้องพัก สี่ สามารถนอนได้4ท่านนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ด้านนี้จะเป็นร้านอาหารครัวม่อนไข่นะคะ เราสามารถเดินจากที่พักเนี่ยมาได้เลยนะคะ จะบอกว่าครัวม่อนไข่ก็อร่อยนะคะ เรามีคลิปรีวิวร้านอาหารเอาไว้นะคะ เดี๋ยวก็ไปดูใน YouTube ช่องของเราได้นะคะ อาหารต่างๆที่เราสั่งมาทานนะคะ ค่ะ เราสามารถนะคะ ขับรถนะคะเข้ามาจอดบริเวณที่พักของเราได้นะคะ อันนี้ค่ะเป็นบริเวณที่พักเป็นวิวนะคะ นี่นะคะเราจอดรถนะคะ ใกล้ๆกันกับที่พักเลยนะคะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ ห้องพักของเรานะคะ ชื่อว่าบ้านแสงเดือนนะคะ สวัสดี Good Morning ค่ะ น้องอั่งเปาตื่นแล้วเหรอคะ
อะไรอ่ะ
หิวข้าวหรือยัง เดี๋ยวตอนเช้าเราจะไปทานอาหารเช้ากันนะคะ
หิวแล้ว
เขาจะทำข้าวต้มเอาไว้ให้นะคะ เข้ามาดูในห้องแล้วนะคะ แล้วรกนิดนึงนะคะ พอดีว่าเราอยู่ไปเมื่อคืนแล้วนะคะ อันนี้อาม่านะคะกำลังแต่งตัวอยู่ นี่นะคะ บรรยากาศในห้องพักค่ะ นี่จะมีเตียงใหญ่นะคะ 2 เตียงนะคะ น้องเปาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ นอนให้ดู <laughs> แล้วก็มีทีวีนะคะ ตู้เย็นนะคะ แล้วก็ตรงมุมนี้จะเป็นมุมโต๊ะกระจกแต่งหน้านะคะ
ตู้เย็นที่เย็นที่สุดในโลก
ผ้าเช็ดตัวอะไรมีให้พร้อมนะคะ ผ้าเช็ดตัวสบู่ แล้วจะบอกว่าที่เนี่ยค่ะ ที่ชาร์จแบตอะค่ะ มีหลายจุดมากเลยนะคะ เพียงพอมากเลยนะคะ ในการที่เราจะเอาปลั๊กปึกอะไรมาเสียบนะคะ แล้วก็อันนี้ห้องน้ำนะคะ ห้องนี้จะเป็นสีชมพูหมดเลยนะคะ ฝักบัวน้ำร้อนก็ร้อนดีนะคะ ห้องน้ำห้องเขาก็ทำความสะอาดนะคะ ก่อนที่เราจะมาพักเนี่ย ทำความสะอาดเรียบร้อยดีมากเลยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากยังไงบ้างน้องอั่งเปา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้น้องอั่งเปาและอาอีติ๊กด้วยนะคะ
อย่าลืมไปกดช่องอั่งเปาด้วย
ช่องอั่งเปาชื่อช่องอะไร บอกท่านผู้ชมสิ
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยแท็กตอนหลัง
เดี๋ยวเราค่อยแท็กในข้อความที่เราอยู่ข้างใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะ